Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆทท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดออกมาให้ดูกันเลยว่า ของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด Fight Vanguard ภาษาไทย ในวันนี้ก็ยังเป็นพี่ชินรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยจ้า สวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง decklist ของ clan นารุคามิ สายดราโกนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียนเดอะบลัดนั่นเองครับผม ซึ่งเป็นอีกสายหนึ่งที่มีคนนิยมเล่นค่อนข้างสูง ด้วยความที่ว่าความสามารถในการทำลาย ตัดเกม rear guard ฝ่ายตรงข้ามอย่างรุนแรงตามสไตล์อานารุคามินะครับผม อีกทั้งยังมีความสมดุลในการเล่นค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อพลังที่ต่อง่ายนะครับผมแถมยืน cross ride ต่างหาก แล้วก็มี skill ยิงเต็มไปหมดเลย ดังนั้น clan นี้จึงเป็นอีก clan หนึ่งที่มีความสมดุลในการเล่นค่อนข้างสูง เน้นตัดเกมฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ค่อยๆเอาของเราโจมตีไปเรื่อยๆ นั่นเอง ซึ่งมีข้อดีค่อนข้างจะเยอะนะครับผมทำให้เหมาะกับการนำไปลงแข่งนั่นเอง เพราะว่าเจอได้หลาย ๆ deck นั่นเองครับผมเจอ clan ไหนเราก็พอจะสู้ได้เพราะว่าเรามีความสามารถในการตัดเกมเขาอยู่แล้ว เวลา deck ไหนที่แบบมี key unit สำคัญสำคัญอย่างเช่นนะประมาณว่า Aqua Force อย่างเงี้ยที่แบบจะต้องมีตัวไว้ตีสลับ damage นะ หรือว่าบาง deck ที่แบบต้องมีตัวต่อ boost มาตรฐานนะ หรือบางตัวที่ต้องใช้ rear guard เยอะๆอย่างเงี้ยเจอนารุเข้าไปทีหนึ่งก็เหนื่อยเหมือนกันนั่นเองดังนั้นนารุจึงได้เปรียบหลาย ๆ clan ในระดับหนึ่งนั่นเองครับผมในเรื่องของการต่อสู้เพราะว่าตัดเกมฝั่งตรงข้ามได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า clan อื่นไม่เก่งนะ clan อื่นก็เก่งนะครับผมมันจะมีข้อดีข้อด้อยต่างกันไปนั่นเอง โดยในวันนี้นะครับผมพี่ชินก็จะมาอธิบายให้ฟังดีกว่าว่า decklist ของนารุคามิสายเต็ม Blood นั้นพี่ชินใส่อะไรบ้าง แล้วก็มี combo ยังไงบ้างนั่นเองครับผมมา เริ่มที่ unit ที่ใส่ก่อนละกันนะครับผมก็จะมีเกรดศูนย์ก่อนเลยดีกว่าอ่าไล่ไปศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนาะเกรดศูนย์ก็จะเริ่มที่ Spark Kid Dragoon เช่นเคยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยจะไม่ใช้ Spark Kid Dragoon ก็ได้จะไปใส่ตัวตัวเริ่มที่ยิงเกรดศูนย์ฝั่งตรงข้ามก็ได้เหมือนกันแต่เพราะว่าพี่ชินเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการกลัวว่าจะ cross ride ไม่ติดหรือว่า cross ride ติดช้านั่นเองครับผมเพราะว่า deck อานารุคามิเนี่ยมันไม่เหมือนกับโกพลาดินหรือว่าไม่เหมือนกับโอราเคิลที่มีตัวเอาการ์ดบนมือเสียบเข้า soul ใช่ไหมครับดังนั้นสำหรับนารุคามิในตอนนี้คือถ้าเกิด cross ride ไม่ติดแล้วก็จะไม่ติดเลยก็คือจะหลุดไปเลยนั่นเองดังนั้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานั้นจึงใส่ตัวเริ่มที่หาเกรดสามได้นั่นเองครับผมเพื่อเพิ่มโอกาสในการหา ร่างแรกขึ้นมือนั่นเองนี่ก็จะใส่มาเป็นตัวเริ่มจ้ะ ส่วน trigger นะครับผมยังไงก็ยังคงความเป็นนารุนะครับผมก็จะใส่ cri แปดนะครับผมอัด cri แปดมาเลยเพราะว่าต้องการ cri มาแจกเยอะๆนั่นเองแล้วสุดท้ายก็ใส่ draw สี่กับ heal สี่นั่นเองนะครับผมทำไมถึงใส่ cri แปดเพราะว่าเนื่องจากเราเน้นให้นะครับผมตระกูลวอร์มิเลียมเนี่ยศาสตร์อแถวหน้าบ่อยๆนั่นเองดังนั้นใส่ trigger เช่น stand มาอาจจะไม่เหมาะนะเพราะว่ามันจะทำให้ว่ามันจะตีพวกตี van ฝั่งตรงข้ามที่ประมาณว่าเขา บวก trigger ไปแล้วเข้ายากขึ้นนั่นเองดังนั้นก็เลยอัด cri ตีกระหน่ำไปเลยดีกว่าทีเดียวให้รู้เรื่องไปเลยบังคับให้ฝั่งตรงข้ามต้องป้องกันด้วยนั่นเองครับผมนี่ก็จะเป็น trigger ที่ใส่มาเท่านี้นั่นเองก็จะ cri แปด draw สี่ใครอยากจะอัดเป็น cri สิบสองก็ได้นะครับผมแต่พี่ชินเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องของว่าถ้าเกิดไม่มีร่าง cross ride ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นลำบากนั่นเองเกรดหนึ่งต่อเลยดีกว่าจ้าใส่อะไรบ้างนะครับผมก็จะมี Rising Phoenix อันนี้คือใส่มาสองใบนะครับผมที่ใส่ Rising Phoenix มาเพราะอะไรเพราะว่าแน่นอนว่าเน้นเรื่องของการจั่วอยู่แล้วนั่นเองเพราะว่าเราจะต้องการการ์ดขึ้นมือเยอะๆเพื่อจะลงมาทำลายเกมเขานะครับผมหรือเอามาบุกนั่นเองดังนั้น Rising Phoenix จึงใส่มาสองใบนะครับผมต่อด้วยเกรดหนึ่งตัว boost มาตรฐานจ้ากับ Red River Dragoon ก็ใส่สี่ใบนะครับผมตามมาด้วยตัวต่อ boost หลัง van เลยกับ Photon Bomber Wyvern ซึ่งสำคัญมากนะครับผมเดี๋ยวนี้ยืน cross ride กันทุกคนอยู่แล้วเอามาต่อหลัง van ที่ cross ride แล้วเนี่ยก็จะตีสัก สองหมื่นสามพัน ทำให้ตี cross ride ด้วยกันเข้าง่ายๆนั่นเองสุดท้ายก็จะเป็น พี จี ครับผมใส่อีกสี่ใบนั่นเองจ้าก็ไม่คิดอะไรมากครับผมเน้นตีต่อ boost มาตรฐานมีตัวมาช่วยจั่วด้วยก็โอเคอยู่ แต่ Rising Phoenix เนี่ยจะมีข้อเสียก็คือพลังมาน้อยนั่นเองครับผมก็บอกกับลงมาช่วงต้นเกมถ้าเกิดท้ายเกมมีโอกาสก็ลงตัวอื่นทับแทนก็ได้นะครับผมไม่ว่ากัน ตามมาด้วยเกรดสองจ้าเกรดสองก็จะใส่ Dragonic Death Scythe มาสามใบนะครับผมเพราะว่าลงมาเน้นยิงทำลายตัดเกมอยู่แล้วจริงอยู่ว่า deck นี้เนี่ย vanguard กินค่า cost เยอะนะครับผมแต่ในบางจังหวะเราอาจจะเลือกไม่ใช้ effect vanguard ใช้ Death Scythe มายิงแนวหลังที่สำคัญสำคัญก็ได้นะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเจอ ฝั่งตรงข้ามที่อ่ารู้ทันเราอย่างเงี้ยเราเล่นเป็นนารุเราเล่นเป็นเวอร์มิเลียมอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ลงแถวหน้าเยอะนะครับผมลงแค่สักสองฝั่งสองฝั่งเดียวอย่างเงี้ยเราก็ล่อให้เราใช้ limit break ซึ่งเราก็ไม่อยากใช้เขาก็ไม่เป็นไรเขาก็ไม่รีบกลายเป็นว่าเราไม่ได้ใช้ limit break สักทีดังนั้นเนี่ยก็ทำไมใช้ก็ได้ลงมายิงไปเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองครับผมแต่ที่สำคัญก็คือก็ต้องมีตัวหงาย damage พี่ชินใส่ตัวหงาย damage มาถึงสี่ใบด้วยกันกับมังกรปีศาจผู้บ้าคลั่งการูด้าใส่มาสี่เลยครับผมใช้ counter blast เยอะมากดังนั้นต้องพึ่งพาการหงายค่อนข้างสูงนั่นเองและตามมาด้วย Dusty Plasma Dragon ซึ่งเป็นตัวที่เล่นคู่กับ Vermilion อยู่แล้วทำให้ตัวเองตี หมื่นสองพัน ได้ดังนั้นเนี่ยทำให้ต่อ boost ด้วยอะไรก็ได้สัก หกพัน ขึ้นไปก็ตี van ฝั่งตรงข้ามเข้านั่นเองก็เป็นตัวที่สำคัญมากๆนั่นเองครับผมอันนี้คือเกรดสองที่ใส่ทั้งหมดนั่นเองสังเกตคือจะไม่ใส่พวกตัว แอด หนึ่งหมื่น มานะเพราะว่าจะเน้นเรื่องของการใช้ skill มากกว่านะครับผม ส่วนเกรดสามที่เหลือก็น่าจะเดากันได้เพราะว่าก็ต้องใส่เวอร์มิเลียมสี่แล้วก็ใส่เดอะบลัดอีกสี่นั่นเองนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นเกรดสามที่ใส่นั่นเองแน่นอนว่าข้อเสียก็คือถ้าเกิดหลุดแล้วหลุดเลยเดอะบลัดหลุดแล้วก็จะหลุดไปเลยนั่นเองครับผมดังนั้นเนี่ยต้องพยายามอย่าให้หลุดให้ Cross Ride ติดจะดีที่สุด อีกอย่างหนึ่งก็คือ skill ของ The Blood เนี่ยอ่าจะใช้ยากนิดนึงสังเกตว่าหลายๆคนจะเอ๊ะทำไมพี่ชินไม่ใส่ตัวจำลอง damage มาเลยอ่ะอย่างนี้จะกด skill ของ The Blood ได้หรือเปล่าบอกตามตรงนะครับผมว่าเวลาเล่นสายนี้เนี่ยไม่ต้องไม่ค่อยคิดอยากจะใช้เอฟเฟกต์ของ The Blood เลยเพราะว่าส่วนมากเนี่ย Counter Blast หมดไปตั้งแต่ตอนเล่นเป็นเวอร์มิเลียมแล้วครับผมคืออารมณ์ว่าลงเวอร์มิเลียมมาปุ๊บ Counter Blast ก็หมดแล้วความสามเกลี้ยงแล้วไม่มีเหลือแล้วเดี๋ยว Dragonic Deathscythe ใช้อีกรอบหนึ่งหมดก็ผมหมดจริงๆดังนั้นนี่ก็คือไม่เคยมองว่า The Blood จะได้ใช้ skill เพราะว่าส่วนมากก็คือใช้ไปปุ๊บก็โดน พี จี อยู่ดีนั่นเองซึ่งมันไม่ต่างอะไรจากการสาดออของเวอร์มิเลียมเลยยังไงเราเก็บ rear ซ้ายขวาได้อยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นก็เลยมองว่าอ่า The Blood เนี่ยไม่มองเรื่องของการใช้ skill แล้วมองเรื่องของการใช้อ่า cross light ยืนอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดมีโอกาสใช้ก็ก็ได้เพราะผมว่าเราใส่ตัวหงาย damage เยอะบางทีได้ heal ได้หงาย damage อาจจะมีโอกาสใช้ท้ายเกมด้วยก็ค่อยว่ากันละกันก็คือไม่ได้ซีเรียสเรื่องของการใช้ skill The Blood นั่นเองครับผมส่วนมากคือลงเวอร์มิเลียมปุ๊บสาดออกหมดแล้วคราวนี้เรามาดูการต่อ boost หรือว่าการวาง formation กันหน่อยดีกว่านะครับผมหลักๆเลยช่อง van ก็ควรจะต้องเป็นเวอร์มิเลียมนะครับผมที่ทำการ cross ride ติดนี่คือจะดีมากเพราะว่ามันจะได้ยืนด้วย หมื่นสามพัน ฝั่งตรงข้ามตีเราลากตีเรายากนะผมไม่ใช่ลากตีเรายากนั่นเองส่วนเราก็จะลากเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้จะแถทำไมคราวนี้หลัง van ควรจะเป็นนะครับผม Photon Bomber Wyvern แต่ในช่วงต้นเกมถ้าเกิด Photon Bomber Wyvern ไม่ขึ้นเราสามารถลงเป็น Rising Phoenix แทนก็ได้เพราะมันจะตีได้ หมื่นแปดพัน เหมือนกันนะครับผมแล้วเอาไว้เนี่ยถ้าเกิด Bomber Wyvern ขึ้นค่อยลงทับก็ได้หรือบางที Bomber Wyvern มันไม่ขึ้นเลยก็เล่นเป็น Rising Phoenix ไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็ตีได้ประมาณสัก หมื่นแปดพัน ก็ยังโอเคอยู่นะครับผม คราวนี้อ่ะแต่ถ้าเกิดจะให้ดีควรจะ ride เป็นอ่ะควรจะ call เป็น Photon Bomber Wyvern จะดีที่สุด คราวนี้ช่องซ้ายขวาเนี่ยช่องหนึ่งก็ควรจะต้องเป็นอ่า Dusty Plasma Dragon จะได้ตี van ฝ่ายตรงข้ามที่มัน cross ride เข้านะครับผม ส่วนต่อแล้วก็ต่อด้วยพลังอะไรก็ได้จะ หกพัน แปดพัน ก็ต่อไหวนะครับผม เพราะว่ายังไงมันตีถึง หมื่นแปดพัน อยู่แล้ว ยิ่งถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็นพวกยืนหมื่นเดียวอย่างเงี้ยเจอต่อ แปดพัน นี่คือลำบากแน่นอนครับผม เพราะเราจะตีสัก สองหมื่น เข้าไป ตีกระหน่ำไปเรื่อยๆ สองหมื่น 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 มี cri แจกอีกฝ่ายตรงข้ามเหนื่อยนั่นเองครับผมคราวนี้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอะไรก็ได้แล้ว อาจจะเป็นตัวพวกตัวลงมายิง rear guard อย่างเช่นอ่า Dragonic Deathscythe ที่ลงมาหาจังหวะใช้ skill ก็ได้นะครับผม หรือจะเป็นพวกตัวหงาย damage ลงมารอไว้ก็ได้ก็ไม่ว่ากันนั่นเอง เพียงแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยจะบังคับต่อ boost หนักหน่อย อาจจะต้องใช้ แปดพัน เป็นหลักแน่นอน ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็ค่อยหาอะไรที่เป็น หกพัน มาต่อก็ไม่ว่ากันนะครับผมโดยรวมเนี่ยนารุคามิก็คือจะเล่นง่ายนะครับผม เพราะว่ามันขึ้นอะไรก็เล่นได้ ขอแค่ค่อยๆหาจังหวะลงมาตัดเกมกลับมาบริหารการ์ดบนมือให้ดี ก็เพียงพอแล้วนั่นเองครับผม ก็คำนึงต่อว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็น cross ride ไหม ถ้าไม่ใช่ cross ride นี่เรายิ่งสบายนะครับผม พวกยืนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ย โอ้โห เรานี่ได้เปรียบสุดๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็น cross ride ด้วยกันก็ต้องคิดเรื่องของการต่อ boost นิดหนึ่งนั่นเองครับผม ฝั่งนี้อาจจะไม่ใช้พวกเกรดสองก็ได้ เพราะถ้าเกิดลงเป็นเกรดสามก็ตีแรงได้เหมือนกัน ก็ตี cross ride เข้าเหมือนกันนั่นเอง โดยรวมก็คือการใช้ Counter Blast เนี่ยจะใช้ไปเลยไม่ต้องซีเรียสนะครับผม ตัวเริ่มเนี่ยก็ถ้าเกิดหาเกรดสามได้ก็ใช้นะครับผม แต่ถ้าเกิดบังเอิญว่าในสนามมีพร้อมอยู่แล้วก็ไว้ใช้ทีหลังก็ได้ จากนั้นก็ในช่วงของกลางเกม ก็ดูก่อนว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็น deck อะไร ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็นพวกที่แบบมี unit สำคัญสำคัญ skill ดีๆอยู่แถวหลังก็หยิบ Dragonic Deathscythe มาเผาหลังไปเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็เอา Dragonic อ่า Kaiser Vermilion จะเป็นร่างแรกก็ได้หรือร่าง The Blood ก็ได้ แล้วก็หาโอกาสสาดออกไปนั่นเอง แต่ส่วนมากอย่างที่บอกก็คือพอลง Vermilion มาปุ๊บเนี่ย Counter Blast ก็หมดแล้ว ตัวนี้ก็ความสามสาดออกไปก็หมดแล้วนั่นเอง ดังนั้นก็คือไม่ต้องซีเรียสครับผม สาดได้รีบสาดดีกว่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามกับมือน้อยด้วย เพราะว่ามีข้อเสียของ Vermilion อย่างหนึ่งก็คือสายนี้เนี่ยยังไงซ้ายขวาก็ตีไม่เกิน หมื่นแปดพัน นะครับผม ตีเต็มที่ก็คือ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น นั่นเอง ยังไงก็ต่อถึง สองหมื่นสามพัน ไม่ได้ เวลาเจอ deck ที่แบบว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตีหนักๆเมื่อท้ายเกมอย่างเช่นแบบประมาณว่าโกอย่างเงี้ยที่แบบกดอ่าพาติน่าเอเซล ultimate break มาอย่างเงี้ยโอ้โหเราก็จะการลำบากนั่นเอง ดังนั้นจะให้ดีเนี่ยรีบบุกรีบตัดเกมตั้งแต่ช่วงต้นเกมถึงกลางเกมจะดีกว่านะครับผมเราจะได้เปรียบกว่า ถ้าเกิดเราไปปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามถึงช่วงท้ายเกมแล้ว combo ติดขึ้นมาอย่างเงี้ยเราเนี่ยแหละจะเป็นฝ่ายที่ลำบากเอง ดังนั้นก็คือจะต้องเน้นตัดเกมให้ดีนะครับผมคิดให้ดีด้วยตัดตัวไหนดีตัวไหนสำคัญตัดทิ้งไว้ก่อนเลย แล้วก็ค่อยๆบุกไปเรื่อยๆตัดเกมไปเรื่อยๆครับผมตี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 จนฝั่งตรงข้ามการ์ดบนมือไม่มีแพ้ไปนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็น decklist ของ clan นารุคามิสาย Dragonic Kaiser Vermilion The Blood นั่นเอง ก็ต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่าอย่างที่พูดทุกทีครับผมว่ามันไม่ใช่ decklist ที่ดีที่สุด มันไม่ใช่ decklist ที่เก่งที่สุดกล้าพูดเลยครับผมว่ามันไม่ได้ดีที่สุดแน่นอน มันยังมีเรื่องของการปรับประยุกต์ใช้นะครับผมแล้วแต่ใครชอบแบบไหน ชอบไม่ชอบยังไงก็นำไปปรับใช้ได้ ที่ทำให้ดูนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review อ่า decklist clan นารุคามิสายดากอนิกไคเซอร์เวอร์มิเลียนเดบลัดคงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย